สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าโชว์รูมรถมือ 2 V88 ค่ะทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ กับโชว์รูมรถมือ 2 V88 ค่ะนะคะ สาขาบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้มิกก็จะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูรถเนื้อที่มีอยู่ที่สาขาบางเลนของเรานะคะ อย่าลืมนะคะมิกฝากติดตามนะคะ ที่สาขาใหม่กำลังจะเปิดด้วยนะคะ เส้นลาดบัวหลวงนะคะ อยุธยานะ ใกล้ๆนี้นะจ๊ะจะเปิดแล้วยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ จองภายในเดือนนี้เดือนเมษายนนะคะ คุณลูกค้าจะได้รับสิทธิ์นะคะ ทอง คนซื้อได้รับสร้อยคอทองคำนะคะ ส่วนคนพามานะคะ คนแนะนำมานะคะ ได้รับค่าแนะนำเลยนะคะคันละ 7,000 บาทนะคะ ต่อ 1,000 นะคะ วันนี้ใครที่มองหารถนะคะ เดี๋ยวมิกจะพาไปดูรถนะคะ ของโชว์รูมรถมือ 2 สาขาบางเลนจังหวัดนครปฐมที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ อย่างคันที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็น Isuzu นะ เป็น Isuzu ตอนเดียวนะคะ ปี 2014 ค่ะ ใครที่มองหาตอนเดียวเอาไว้วิ่งงานนะคะ คันนี้ก็เหมาะสมสำหรับคุณลูกค้าเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ โชว์รูมรถมือ 2 V88 AK รับประกันรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ ภายใต้มาตรฐาน V88 นะคะ บริการด้านรถยนต์มือ 2 ยาวนานกว่า 20 ปีแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ หน้าโชว์รูมรถมือ 2 V88 AK นะคะ เป็นหน้าโชว์รูมที่ยาวที่สุดในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ นี่มีให้ดูนะคะ เป็นพื้นที่ของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคุณลูกค้าที่ซื้อรถกับเราไปนะคะ มีปัญหาหรือว่าเกิดข้อสงสัยข้อข้องใจนะคะใด ๆนะคะ ก็สามารถตรงมาได้นะคะ ที่โชว์รูมรถมือ 2 V88 AK สาขาบางเลนจังหวัดนครปฐมได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0835686459 นะคะ เบอร์นี้ก็จะแปะไว้ให้นะคะ ให้กับคุณลูกค้าดูนะคะ ทีนี้เราเห็นอีซูซุแล้วนะคะ ตอนเดียวตัวนี้ก็จะเป็นโตโยต้านะคะโตโยต้าตอนเดียว นี่เลย ตัวนี้นะคะเป็นตัวเบนซินติดแก๊สนะคะ แต่ว่าเป็นรถปีใหม่นะจ๊ะปี 2015 นะ นี่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเผื่อใครที่ต้องการสอบถามหรือต้องการจะดูรถด้านใดนะคะ โทรมาหรือว่าปรึกษามาได้นะคะ ที่โชว์รูมรถมือ2 V88 SK หรือว่าโทรมาที่เบอร์มิกด้านล่างได้นะคะ 0835686459 นะคะ นี่เลย อย่าลืมนะคะ เลือกรถสวยให้ถูกใจเลือกอย่างมั่นใจที่ V88 บริการด้านรถยนต์มือสองยาวนานกว่า 20 ปีนะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ ทุกอาชีพออกได้หมดเลยนะคะ อย่างที่มิกบอกไปว่าทุกอาชีพออกได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าคุณพี่จะทำอาชีพอะไรนะคะ สามารถซื้อรถกับโชว์รูมรถมือ 2 V88 SK สาขาบางเลนจังหวัดนครปฐมหรือว่าจะเป็นอีกสาขาหนึ่งนะคะ สาขาบางพลีสมุทรปราการนะคะ ได้หมดเลยทุกสาขาเลยนะคะนี่ แต่ถ้าเพื่ออยากจะมาเจอตัวมิกนะคะ อยากมาเห็นมิกนะคะ มาได้นะคะ ที่สาขาบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ เราก็จะมีนี่นะคะที่เห็นรถใหม่เอี่ยมไม่มีรอยขีดข่วนอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเรามีพี่ๆนะคะ คอยเช็ดรถบริการแล้วก็ตรวจเช็คอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าเผื่ออย่างตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota TRD นะคะ Toyota TRD ปี 2013 นะคะ จะมี2สีให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ คือสีขาวกับสีดำนะคะ นี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ปี 2013 นะคะ นี่เลย ราคาอยู่ที่ 499 นะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 499 แต่ถ้าเผื่อลูกค้าท่านใดที่ดูในช่องทาง YouTube หรือว่าลงในเฟซ Facebook นะคะ จะลดทันที 10,000 บาทให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ อย่าลืมนะคะเลือกรถสวยให้ถูกใจเลือกอย่างมั่นใจที่ V88 นะคะนี่เดี๋ยวบีพาไปดูภายในของเจ้า TRD คันนี้นะคะ สวยไหมสวยนะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันใครที่เป็น สาวกของ TRD ออกสปอร์ตนิดๆนะคะ กับรถคันนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะคะ ปี 2013 นะคะ เบาะจะเป็นเบาะ TRD แท้นะคะ เราบอกแล้วว่ารถเรานะคะ ทุกอย่างจะเดิมๆนะคะ เพิ่มเติมคือความสวยด้านนอกนะคะ เพราะฉะนั้น นี่เลย รับประกันหลังการขาย 1 ปีหรือว่ารับประกันเครื่องช่วงล่างเฟืองท้ายนาน 6 เดือนเลยนะคะ แต่ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถซื้อรถได้ไหม สามารถซื้อรถกับเราได้เหมือนกันนะคะกับโชว์รูมรถมือ2 V88 SK นะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ว่าพี่จะอยู่จังหวัดไหนนะคะ เราสามารถ service หรือว่าบริการได้นะคะ ในกรณีที่ลูกค้ามีปัญหานะคะ หรือว่าต้องการจะสอบถามกับเราได้เหมือนกันนะคะ นี่เลย กับเจ้าตัวนี้ TRD สีดำนะคะ ถ้าเผื่อใครที่สนใจนะคะ จองภายในเดือน เมษายนนี้นะคะ ภายในเดือนเมษายนนี้นะคะ แต่พี่จะซื้อจะมาออกรถ อย่างถ้าเผื่อพี่บอกอุ้ยใกล้จะสิ้นเดือนแล้วจัดไม่ทันแน่เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อพี่จองภายในเดือนเมษายนนี้นะคะ แล้วพี่รับรถเดือนหน้าพฤษภาอย่างนี้ค่ะ โปรโมชั่นของคุณพี่ก็ยังอยู่นะคะ โปรโมชั่นทองที่คุณพี่ได้รับก็ยังอยู่นะคะ หรือว่าใครที่แนะนำมานะคะ ก็จะได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น TRD นะคะ Toyota TRD อันนี้สีขาวอย่างที่มิกบอกไปนะคะ นี่เลยตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์แต่ถ้าเผื่อใครไม่มีเครดิตนะคะมิบอกได้เลยว่าเริ่มต้นสตาร์ทในการดาวน์นะคะ เริ่มต้นสตาร์ทในการดาวน์นะคะ อยู่ที่ 29,000นะคะ ทุกเงื่อนไขนะคะ ทุกเงื่อนไขทุกอย่างทุกการอนุมัตินะคะ ขึ้นอยู่กับทางธนาคารนะคะ นี่เลย ทุกอาชีพออกได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าคุณพี่จะทำอาชีพอะไรราชการรับเหมาก่อสร้างนะคะพ่อค้าแม่ค้า ขายของออนไลน์ขายของตลาดนัดนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเรานะคะกับโชว์รูมรถมือ2 V88 XK สาขาบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ by Mickey V88 ได้นะคะ เบอร์โทรมิกอยู่ด้านล่างนะคะ 083-568-6459 นะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกรถสวยให้ถูกใจเลือกอย่างมั่นใจที่ V88 นะคะ นี่สาขาบางเลนก็จะเป็นหน้าโชว์รูมนะคะ หน้าโชว์รูมที่ยาวที่สุดในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นพื้นที่ของเราเองนะคะ มีรถให้คุณลูกค้าเลือกกว่า 200 คันเลยนะคะ นี่เลย ใครที่สนใจคันไหนหรือว่าต้องการดูคันไหนนะคะ สามารถ inbox หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ นี่ ที่เบอร์ 083-568-6459 นะคะ หรือว่าใครที่มองหาโตโยต้านะโตโยต้าล้อแม็กสวยๆ แบบนี้นะคะ โตโยต้าล้อแม็กสวยๆ แบบนี้นะ ปี 2014 นะคะ คันนี้พิเศษตรงไหน คันนี้พิเศษมีเครื่องเสียงด้วยนะคะ ใครที่อยากรู้ว่ามีเครื่องเสียงยังไงนะคะ สามารถ inbox มาขอดูรูปได้เลยนะคะ ของแต่ละคันได้เลยเหมือนกัน อย่าลืมนะคะ ถ้าเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามา ฝากติดตามมิกด้วยนะคะ ในช่องทาง YouTube นะคะมิกกี้ V88 นะคะ หรือว่า ในช่องทางเพจ Facebook นะคะ เต็นท์รถยนต์มือสองนะคะ รถกระบะ V88 XK นะคะ สาขาบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ by มิกกี้ V88 ได้เลยนะคะ ยังไงนะคะ วันนี้มิกก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับโชว์รูมรถมือ2 V88 XK สาขาบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ สนใจคันไหนต้องการดูรถคันไหนนะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้นะคะ ยังไงวันนี้นะคะมิกก็ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมิกด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดสนใจรถตัวไหนคันไหนนะคะ เป็นพิเศษนะคะ สามารถทักมา inbox ขอดูรูป ในช่องทางแชทส่วนตัวได้นะคะ ยังไงวันนี้มิกก็ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ